สวัสดีแฟนบอลและไม่ใช่แฟนบอลทั่วโลก วันนี้เราจะมาเจาะลึกวิเคราะห์ข่าวสารความเคลื่อนไหวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือที่หลายคนรู้จักในฉายา ปีศาจแดงกันแบบถึงพริกถึงขิง ชนิดที่ว่าข่าวก็ยังต้องอาย เพราะเราจะมาพร้อมกับความเข้มข้น ความฮาและความจริงอันน่าปวดใจ ที่บางทีก็อยากจะหัวเราะกลบเกลื่อนความขมขื่นของแฟนผีแดงเหลือเกิน ฤดูกาล 2024-2025 ที่เพิ่งจบไปหมาดๆนี่มันช่างเป็นอะไรที่สะเทือนใจซะยิ่งกว่าซีรีส์ดราม่าเกาหลี 50 ตอนจบซะอีก เพราะทีมรักของเราดันจบอันดับที่ 15 ของตาราง ฟังไม่ผิดหรอกครับ อันดับที่ 15 ซึ่งนับเป็นผลงานที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ของสโมสรเลยทีเดียว ชนิดที่ว่าถ้ามีรางวัลผีหลุดฟอร์มแห่งปีในคุมได้เป็นนอนกอดแบบไร้คู่แข่งแล้วล่ะครับท่านผู้ชม ผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างรูเบน อโมริมถึงกับต้องออกมากล่าวปลอบใจแฟนบอลว่า ทุกอย่างนับจากนี้จะดีขึ้น แต่เอาจริง ๆ นะครับ พอหันไปดูสภาพของสโมสรในตอนนี้แล้วเนี่ยมันก็อดสงสัยไม่ได้ว่า ดีขึ้นจริงหรอพี่ หรือว่าเรากำลังอยู่ในช่วง ดีขึ้นไม่ได้กว่านี้อีกแล้วกันแน่ สถานการณ์ตอนนี้ของปีศาจแดงไม่ได้มีแค่เรื่องผลงานในสนามที่ย่ำแย่เท่านั้นนะครับ แต่ยังลามไปถึงเบื้องหลังการบริหารการเงิน และตลาดซื้อขายนักเตะ ที่ยังคงสร้างความปวดตับให้กับแฟน ๆ ได้อย่างต่อเนื่อง จากสโมสรที่เคยเป็นเบอร์หนึ่งทั้งในและนอกสนาม เป็นแบบอย่างให้สโมสรฟุตบอลทั่วโลกเดินตามในการทำธุรกิจ และการหาสปอนเซอร์ แต่วันนี้แมนยูไนเต็ดกลับกำลังกลายเป็นบทเรียนอันแสนเจ็บปวดให้สโมสรอื่น ๆ ได้ดูกันแล้ว หรือว่าโรงละครแห่งความฝันที่เคยยิ่งใหญ่ มันได้สิ้นมนต์ขลังไปแล้วจริงๆล่ะเนี่ย เรามาดูกันดีกว่าครับว่าตอนนี้ปีศาจแดงกำลังเจออะไรอยู่บ้าง ถ้าพร้อมแล้วเตรียมทิชชู่ไว้ซับน้ำตาแห่งความฮาปนเศร้าได้เลยครับ มหากาพย์เอมบูโม รักนี้ยังอีกยาวไกล หรือจะไปไม่ถึงฝั่งฝัน มาเริ่มกันที่เรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะที่ยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามใหญ่สำหรับแฟนผีแดงเสมอมาครับ หลังได้มาเตอุสคูนย่ามาเสริมทัพในเดือนมิถุนายน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้เล็งไบรอัน เอมบูโมปีกชาวแคเมรูนของเบรนท์ฟอร์ดมาเป็นเป้าหมายอันดับ 2 ในซัมเมอร์นี้ ซึ่งตัวนักเตะเองก็ดูเหมือนจะใจตรงกันกับปีศาจแดงนะครับ เพราะเขาปฏิเสธข้อเสนอจากทีมอื่นๆ รวมถึงการกลับไปร่วมงานกับโทมัสแฟรงค์ที่ท็อตแนมฮอสเปอร์เพื่อมารอผีเลยทีเดียว แถมยังมีการยืนยันว่ายูไนเต็ดกับตัวนักเตะเนี่ยได้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกันมานานแล้วด้วยซ้ำ โอ้โห เหมือนหนังรักโรแมนติกคอมเมดี้เลยใช่ไหมครับ รักกันแล้วตกลงกันแล้ว เหลือแค่ผู้ใหญ่คุยกัน แต่นี่แหละครับคือปัญหาใหญ่ ผ่านมาเดือนกว่าแล้วแต่ยูไนเต็ดกับเบรนท์ฟอร์ดก็ยังคงเตะทวงกันไปมาไม่สามารถหาข้อสรุปกันได้เลย
ทาง INEOS ซึ่งเป็นกลุ่มทุนผู้บริหารของแมนยูไนเต็ดเนี่ยได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นรูปธรรมไปแล้วอย่างน้อย 2 ครั้ง แต่ก็ถูกผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดปฏิเสธกลับมาหมดเลย ล่าสุดนี้ก็มีข่าวลือออกมาให้แฟน ๆ ได้หัวใจพองโตกันเล็กน้อยนะครับ ว่าอาจจะมีการ breakthrough ครั้งสำคัญในการเจรจา และเอมบูโมก็ใกล้จะย้ายมาแคริงตันแล้ว แต่ เหมือนฟ้าผ่ากลางวันแสกๆ เดวิด ออนสตีน นักข่าวคนดังจาก The Athletic ได้ออกมาดับฝันแฟนบอลอย่างรวดเร็วด้วยการบอกว่า ข่าวลือเหล่านั้นยังเร็วไป เพราะทั้งสองสโมสรยังคงมีช่องว่างที่สำคัญหรือว่า considerable gap ในเรื่องของการประเมินมูลค่าของนักเตะรายนี้อยู่เลย พูดง่ายๆก็คือยังคนละโลกกันอยู่ดีนั่นแหละครับ ออนสตีนยังเสริมอีกว่าแมนยูไนเต็ดยังเสนอราคาต่ำกว่าราคาที่เบรนท์ฟอร์ดเรียกอยู่หลายล้านปอนด์และไม่มีความคืบหน้าอย่างมีนัยสำคัญเลยในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ฟังแล้วเหมือนแฟนสาวบอกว่าเรายังอยู่ห่างกันมากเลยนะครับ เจ็บปวด สถานการณ์แบบนี้มันทำให้ภาพรวมดูเหมือนจะติดทางตัน แฟนบอลบางคนถึงกับออกมาบ่นอุบว่า นี่มันซาก้าของเดยองอีกรอบหรือเปล่าเนี่ย ซึ่งหมายถึงกรณีที่แมนยูเคยตามจีบแฟรงกี้เดยองมานานสองนานแต่ก็ไม่สำเร็จ แฟนๆ อย่างเทรเวอร์ฟัลลอน และมาตินก็ต่างเห็นพ้องต้องกันว่า สโมสรไม่เคยเรียนรู้บทเรียนจากปีๆที่ผ่านมาเลย แถมยังแนะนำให้พอสักที ถ้าในอีก 2 อาทิตย์ข้างหน้ายังไม่มีข้อตกลง แล้วหาคนอื่นที่อยากมาจริง ๆ ดีกว่า ก่อนนะ ในยุคที่ตลาดนักเตะมันดุเดือดขนาดนี้ ถ้ามัวแต่งอนกันอยู่แบบนี้สงสัยคงต้องไปใช้ไม้จิ้มฟันแทงเข่าคู่แข่งแล้วล่ะครับ เพราะ INEOS เองเนี่ยก็เสียเวลามากเกินไปกับเดียลเอมบูโมแล้ว แล้วก็ยังมีตำแหน่งอื่น ๆ ที่ต้องเสริมทัพอีก ไม่ว่าจะเป็นกองหน้าตัวเป้าหรือว่ากองกลาง เอาเป็นว่าในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ คงต้องดูกันว่าใครจะถอย หรือการเจรจานี้จะพังไม่เป็นท่าไปเลยนะครับ
การปฏิวัติแรดคลิฟปลดเขา และพวกเขาก็ไปอยู่กับคู่แข่ง โอ้ย เจ็บ ไหน ๆ ก็พูดถึงเซอร์จิมแรดคลิฟและอินิออสแล้ว มาดูความตึงของการบริหารงานในยุคใหม่นี้กันดีกว่าครับ แรดคลิฟได้เข้ามาซื้อหุ้น 27.5%ของสโมสรจากตระกูลเกลเซอร์ในปี 2024 และได้เข้ามากุมบังเหียนการดำเนินงานด้านฟุตบอลทั้งหมด เขาก็ได้จัดระเบียบสโมสรครั้งใหญ่แบบถึงลูกถึงคน โดยมีเป้าหมายหลักคือการประหยัดค่าใช้จ่ายให้มากที่สุด ฟังดูเหมือนเจ้านายที่ออฟฟิศอยากจะลดต้นทุนด้วยการยกเลิกกาแฟฟรีเลยใช่ไหมครับ แต่ของแมนยูมันโหดกว่านั้นเยอะ การประหยัดของแรดคลิฟนั้นถึงขั้นที่ว่า ยกเลิกกล่องอาหารกลางวันของพนักงาน ยกเลิกงานปาร์ตี้คริสต์มาสของพนักงาน และที่พีคสุดๆ คือ ยกเลิกสัญญาผู้บริหารที่ทำหน้าที่ทูตของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันไปด้วย โอ้โห ตำนานสโมสรยังไม่รอด นอกจากนี้ยังมีการเลิกจ้างพนักงานหลายระลอกด้วยครับ แต่สิ่งที่เรียกได้ว่าเป็น plot twist แห่งปี และอาจจะสร้างความขายหน้าให้กับแรตคลิฟได้ไม่น้อยเลยก็คือ บรรดาผู้บริหารระดับสูงที่โดนปลดออกไปเมื่อต้นปีนี้ถึง 4 คน ได้แก่อาลีเอช โทมัส ลิสตันโจนส์ และวิกตอเรีย ทิมสัน ได้รวมตัวกันก่อตั้งเอเจนซี่ชื่อ Altius 8 ขึ้นมาในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และที่เจ็บปวดไปกว่านั้นก็คือ Tottenham Hotspur ซึ่งเป็นคู่แข่งร่วมลีกของเรานี่แหละครับ ที่ไปดีลกับเอเจนซี่ของพวกเขาทันที เพื่อมาเสริมความแข็งแกร่งให้กับแผนกการค้าของตัวเองโอ้ยยังไม่หมดนะครับ Florence Lafayette ผู้ที่เคยมาสืบทอดตำแหน่งต่อจากทิมสันที่ยูไนเต็ดเพียงช่วงสั้นๆ ก็ยังมาร่วมวงกับ Altius 8 นี้ด้วย แดเนียล เลวีประธานสโมสรสเปอร์สถึงกับคาดหวังว่าทีมงานชุดนี้จะสามารถสร้างผลกระทบที่เปลี่ยนแปลงรายได้ของสโมสรได้ เหมือนที่พวกเขาเคยทำกับแมนยูนั่นแหละครับ และที่แสบไปกว่านั้นก็คือ คนในวงการเชื่อว่าการที่ Altius 8 เข้ามาทำงานให้กับสเปอร์สอาจจะทำให้แรดคลิฟรู้สึกอับอาย เพราะสิ่งที่เขาปลดไปนั้น คือหนึ่งในไม่กี่ความสำเร็จที่ไร้ข้อกังขาของยุคเกลเซอร์เลยทีเดียว เหมือนคุณกำลังทิ้งเพชรพลอยเพราะคิดว่าเป็นแค่ก้อนหิน และเพื่อนบ้านมาเก็บไปเจียระไนจนสวยงามนั่นแหละครับ แต่แรดคลิฟก็ไม่ได้สนใจเสียงวิจารณ์เหล่านี้นะครับ เขายังคงออกมาปกป้องการลดค่าใช้จ่ายอย่างต่อเนื่อง โดยให้เหตุผลที่ฟังแล้วขนหัวลุกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเงินหมดภายในสิ้นปีนี้ 2025 ถ้าหากพวกเขาไม่ดำเนินการลดค่าใช้จ่ายต่างๆ แม้ว่าเขาจะลงทุนไปแล้ว 300 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 232.72 ล้านปอนด์ และจะไม่ซื้อผู้เล่นใหม่ในซัมเมอร์นี้เลยก็ตาม เขาย้ำว่าถ้าคนอยากเห็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาคว้าถ้วยรางวัลอีกครั้ง เราก็ต้องทำสิ่งเหล่านี้ ฟังดูจริงจังและเจ็บปวดนะครับ ก็คงเหมือนกับการพยายามรัดเข็มขัดของคนในครอบครัวเพื่ออนาคตที่ดีกว่า แต่ไม่คิดว่าขนาดสโมสรฟุตบอลระดับโลก ก็ต้องมารัดเข็มขัดเบอร์นี้ชื่อเวอะ และนี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆนะครับ เพราะสถานะทางการเงินของแมนยูเนี่ยกำลังอยู่ในขั้นวิกฤตจริง ๆ หลังจากการพ่ายแพ้ให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์สในเกมยูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศ ที่เราจะเล่าถึงความเจ็บปวดในส่วนต่อไป มูลค่าหุ้นของสโมสรในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กก็ร่วงลงไปอีก 7.4%เลยทีเดียว และถ้านับตั้งแต่ต้นฤดูกาล 2024-25 มาเนี่ย หุ้นของแมนยูตกลงไปมากกว่า 16%แล้วครับ ที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นก็คือ มูลค่าของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกลงไปมากถึง 60%นับตั้งแต่แรดคลิฟเข้ามาซื้อหุ้นในปี 2024 จากที่เคยประเมินมูลค่ากิจการไว้ที่ 4.54 พันล้านปอนด์ ตอนนี้เหลือแค่ 1.87 พันล้านปอนด์เท่านั้น หายไปกว่า 2.67 พันล้านปอนด์ใน 15 เดือน เหมือนมีใครมาขโมยเงินออกจากธนาคารไปถึง 60%เลยนะครับ ทั้งหมดนี้ทำให้แมนยูมีความเสี่ยงที่จะผิดกฎ Profit and Sustainability Rules ของ Premier League ซึ่งอนุญาตให้ขาดทุนสะสมได้ไม่เกิน 105 ล้านปอนด์ในช่วง 3 ฤดูกาล แต่แมนยูขาดทุนสะสมไปแล้ว 330 ล้านปอนด์ในช่วง 3 ปีหลัง เพื่อแก้ไขปัญหานี้ สโมสรอาจจะต้องยอมปล่อยสมบัติล้ำค่าอย่างคอบบี้เมนู และอเลฮันโดรกานาโชสองดาวรุ่งเด็กปั้นที่แฟนๆ รัก เพราะการขายนักเตะจากอะคาเดมี่จะช่วยหักลบกับตัวเลขขาดทุนได้เต็มๆ นอกจากนี้ยังมีแผนที่จะโละนักเตะที่ไม่เข้าแขนการทำทีมอีกหลายคน เพื่อระดมทุนซึ่งรวมถึงมาคัส รัชฟอร์ด อานโตนี รัสมุส ฮอยลุน อันเดรโอนาน่า และคาเซมิโร่ที่กินค่าเหนื่อยแพงหูฉี ฟังดูเหมือนกำลังจะจัดมหกรรมลดราคากระหน่ำซัมเมอร์เซลเลยนะครับ แต่เป็นแบบที่จำเป็นต้องขาย ไม่ใช่อยากขาย ช่างเตือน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  วิกฤตนักเตะ โรงพยาบาล สนามซ้อมกะดึก และหอกที่ถูกลืม เรื่องนักเตะในทีมก็ยังเป็นปัญหาโลกแตกของแมนยูมาตลอดนะครับ ฤดูกาลที่ผ่านมาทีมประสบปัญหาบาดเจ็บระนาวชนิดที่ว่า บางทีก็เหมือนมีกองทัพซอมบี้มาบุกสนามซ้อมเลยก็ว่าได้นะครับ รูเบน อามาริน ผู้จัดการทีมแทบจะเลือก 11 ตัวจริงชุดที่ดีที่สุดได้ แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองครับ ข่าวดีเล็กๆ ท่ามกลางความมืดมนคือ ลิซานโดร มาร์ติเนส ปราการหลังตัวเก่งวัย 27 ปี ที่บาดเจ็บไปตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ ตอนนี้กลับมารายงานตัวที่แคริงตันแล้ว แถมยังมีการคาดการณ์ว่าเขาอาจจะกลับมาซ้อมบนพื้นหญ้าได้เร็วกว่ากำหนดด้วย โอ้ย ดีใจน้ำตาไหลยิ่งกว่าถูกหวย ส่วนอันเดรโอนาน่านายทวารมือหนึ่งที่เจ็บแฮมสตริงจนต้องพักตลอดพรีซีซั่นก็ยังยิ้มได้ และมาถึงสนามซ้อมด้วยรอยยิ้มเหมือนเดิม แม้ว่าจะยังไม่รู้ว่าอาการจะหนักแค่ไหน แต่ก็มีข่าวว่าตอบสนองต่อการทดสอบเบื้องต้นได้ดี หวังว่าจะหายไวๆนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นเราอาจจะได้เห็นผู้เล่นมือสมัครเล่นไปยืนเฝ้าเสาก็เป็นได้ แต่ที่ฮาสุดปนเศร้าก็คือเรื่องของแก๊ง5โมงเย็นครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สั่งให้นักเตะดาวดัง 5 คนที่ไม่อยู่ในแผนการทำทีมของรูเบน อโมริน ลงฝึกซ้อมในสนามได้เฉพาะหลังเวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปเท่านั้น ซึ่งเป็นเวลาที่เพื่อนร่วมทีมซ้อมกันเสร็จแล้ว นักเตะ 5 คนที่ว่านี้ก็ได้แก่ มาคัส แรชฟอร์ด อเลฮันโดร กานาโช เจเดนซันโช ไทเรลมาลาเซีย และอานโตนี สโมสรอนุญาตให้พวกเขากลับมารายงานตัวช้าได้ เพื่อให้ไปพิจารณาการย้ายออกจากโอลด์ทราฟฟอร์ด รัชฟอร์ดกับกานาโชที่กลับมาก่อน ก็ยังต้องแยกไปซ้อมเดี่ยวในห้องยิม เหมือนเป็นพนักงานที่โดนลดบทบาท แล้วต้องไปนั่งทำโอทีคนเดียวหลังเลิกงานเลยนะครับ สงสัยพวกเขาคงต้องเอาไฟฉายคาดหัวไปซ้อมวิ่งริมสนามกันแล้วล่ะครับ ปิดท้ายเรื่องนักเตะที่น่าหดหู่ก็คือสถานการณ์ของรัสมุส ฮอยลุน กองหน้าชาวเดนมาร์กที่เพิ่งย้ายมายังโอลด์ทราฟฟอร์ด ฤดูกาลที่ผ่านมาเขาโชว์ฟอร์มได้น่าผิดหวังสุดๆ ยิงไปแค่ 4 ประตูในพรีเมียร์ลีก แถมยังถูกสแตนคอลลิมอนนักวิจารณ์ดังบรรยายเป็นนักเตะที่แหลกสลายหรือ shattered จากที่เคยถูกมองว่าเป็นความหวังใหม่ของทีม ตอนนี้คงเป็นแค่ความหวังลมๆแล้งๆไปซะแล้วครับ แม้ว่าจะมีรายงานว่าสโมสรดังในเซเรียอาหลายทีม สนใจเขาโดยเฉพาะอินเตอร์มิลานที่เคยเป็นตัวเต็งที่สุด แต่แล้วก็มีข่าวร้ายมาซ้ำเติมอีกว่าลอรีวิทเวลจากแอตเลติกออกมาเปิดเผยว่า รองแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกอย่างอินเตอร์มิลานได้ยุติความสนใจในตัวฮอยลุนไปแล้ว เหตุผลก็คือ พวกเขามีกองหน้าในทีมเยอะแล้ว ทั้งอังเกโยอันบอนนี่ที่เพิ่งเซ็นมา รวมถึงมาคัสทูราม เลาตาโรมาติเนส และยังวางแผนจะเก็บดาวรุ่งอย่างฟรานเซสโก ปิโอ อสโปซิโตไว้ใช้งานด้วย ก็นะ เหมือนสินค้าขายไม่ออกที่โดนคู่แข่งปฏิเสธว่าเต็มสต็อกแล้วครับ การที่อินเตอร์ถอนตัวไป ถือเป็นข่าวร้ายให้กับแมนยูนะครับ เพราะเฮแมสถึงแม้ว่าฮอยลุนจะไม่ได้อยู่ในรายชื่อ 5 คนที่ไม่เข้าแผนการทำทีมของอาโมริน แต่อินิออสก็เปิดกว้างที่จะขายเขาออกไป เพื่อระดมทุนมาซื้อกองหน้าคนใหม่ที่ดีกว่า ตอนนี้ก็เหลือแต่โรม่าที่เพิ่งโผล่มาเป็นปลายทางใหม่ที่เป็นไปได้ ไม่รู้ว่าคราวนี้จะเป็นการไปตายเอาดาบหน้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ เตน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 